ทุกคนหนูขอถามว่าฝรั่งอะผลไม้ที่มันเป็นผลไม้อะในภาษาเหนือ ทุกคนที่แบบคนกรุงเทพเคยได้ยินว่าอะไรแบบภาษาต่างจังหวัด หนูภาษาเหนือไม่ คือภาษาเหนือเว้ย ภาษาเหนือเขาเรียกบ่ากล้วยก๋า
เหนือเชียงใหม่คือบ่ากล้วยก๋า ไม่ใช่ฟิลเตอร์แว่น อ๋อ ใส่แว่น อย่าตอบได้ พี่ฟิลเตอร์
ฟิลเตอร์แว่น
ไม่ได้
โอ้โห ฟิลเตอร์แว่นครับผม โอ้โห ทะลุเลย
แต่ว่าคนพะเยาเรียกบ่ามั่น
บ่ากล้วยก๋าค่ะ
บ่ามั่นค่ะ
บ่ากล้วยก๋า บ่ากล้วยก๋า
บ่ามั่น
บ่ากล้วยก๋าค่ะ
บ่ามั่นค่ะ
บ่ากล้วยก๋า
บ่ามั่น
อยากกินบ่ากล้วยก๋า
บ่ามั่น
บ่ากล้วยก๋า
บ่ามั่น บ่าแก้วแล้วมันอันนึง
เออ บ่าแก้วว่าใจ้
มั่วแล้วเขาอะ
แม่น
เนี่ย คนนี้เลยตี้บอกเปิ้นแต่เจ๊าเนี่ย บ่ามะกล้วยกับบ่ามะ บักกะบะ บะอะหยังนี่
บ่ากล้วยก๋า อะหยังบักเขียบคือหยัง อ๋อ นี่ไง ถ้าคนเจียงใหม่ต้องฮ้องบ่ากล้วยก๋า นี่ไง หันก่อ มันฮ้องบ่ากล้วยก๋าค่ะ
บ้านไผบ้านมันก่ะ มันจะได้ว่าแล้วก็โดนแล้วน่ะ
ก็มันฮ้องบ่ากล้วยก๋า
แล้วบ้านมันฮ้องบ่ามั่นอะ
ก็มันฮ้องบ่ากล้วยก๋าเว้ย
แล้วแต่ แล้วแต่
วงเหนือกรุงเทพฯ โอเค